วันนี้ ช่างก็ทำการ ยิงโครง เรือนไทยนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมไว้สำหรับการยิงผนังด้านนอกและผนังด้านใน ตอนนี้ช่างก็ยิงโครงผนัง ได้เกือบจะรอบตัวบ้านแล้วนะครับ โครงผนังเพื่อจะรองรับ ฝ้าผนังเชล่านะครับ สวัสดีครับ โครงหลังคาแบบลอนสเปน ติดฉนวนกันร้อนเรียบร้อยนะครับ กันความร้อนและกันเสียงดัง สีขาวครับ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือเรือนไทยสีขาวนะครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่มมุงหลังคา ลอนสเปน ติดฉนวนความร้อน นะครับ สีขาว ตอนนี้เริ่ม มุงกันแล้วนะครับ บ้านทรงไทยนี้ต้องใช้ทีมช่างของบริษัทมิราเคิลจากชัยภูมิ2ทีมนะครับ เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ทีมหนึ่งแล้วก็เป็นช่างโครงสร้างที่กำลังยิงหลังคาอีกทีมหนึ่งนะครับ เราใช้ช่างเฉพาะด้าน เพื่อให้งานออกมาเนียบที่สุดครับ ขั้นตอนการวางแผ่นพื้น เพื่อที่จะเป็นพื้นโครงสร้าง แล้วเราก็จะปูด้วยพื้นไม้เทียมลามิเนตต่อไปครับ ตอนนี้ก็ทำการยิงหลังคาเป็นอาชีพแบบลอสเปนสีขาวเสร็จแล้วนะครับ พร้อมใส่ขอบ